เดี๋ยวพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามการลงพื้นที่ของโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกันต่อครับ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับลงพื้นที่เทศบาลเมืองศรีสะเกษมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยครับ ดร.สิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อพบปะให้กำลังใจและมอบถุงยังชีพช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษจำนวน 40 ครัวเรือนใน 5 จุดนะครับได้แก่คุ้มโนนงาม 6 ครัวเรือนคุ้มหนองหมู 21 ครัวเรือนคุ้มหนองบัว 6 ครัวเรือนคุ้มแล้วก็ชุมชนศรีสำราญถนนตัดใหม่ซอยทางเข้าการประปา 1 ครัวเรือนครับรวมถึงยังมีชุมชนสะพานขาวอีก 6 ครัวเรือน
โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีค่ะมีความเป็นห่วงผู้ประสบภัยทุกพื้นที่ค่ะและได้มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการอำนวยการและบริหารสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติหรือคอพ.นะคะเพื่อดำเนินการเฝ้าระวังการช่วยเหลือและก็การเยียวยาโดยนายกรัฐมนตรีค่ะให้ความสำคัญเรื่องการเบิกจ่ายงบประมาณให้รวดเร็วเพื่อให้การช่วยเหลือและเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างทันท่วงทีค่ะเพื่อให้การช่วยเหลือและการเยียวยาความเดือดร้อนของประชาชนนั้นนะคะ ในการลงพื้นที่นะคะให้เป็นไปตาม ในความร่วมมือเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะในการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมในเขตเมืองเพื่อให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนและทั่วถึงนะคะเราไปฟังเสียงของท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกันค่ะ
ครับ